ไปยามรอออกเนาะ เว้ย เกลือนแท้ ใส่คนหลักยามไปละมั่ง จะมีปลาไหม เมื่อวานนี่วานอยู่ไปยามไป หืม ยัง เรื่องดิ อืมตรงใหญ่มันบอกเขา มันออกนอก แม่มันขาดบ่บ่ได้ถือกระชอนมา มีบ่ มีถือกระชอนมาซ้ำ บ่มีซ้ำ ได้ดุกตัวหนึ่ง
สองตัวพี่น้อง เอ้ยดูสองตัว
บ่ได้เอากระชอนมา
เฮ้ยตะกร้ารถกัน ดูทางนี้ดิ ไปกู้กันไว้พี่น้อง
จะมานไหม บ่หาบ่หากิน <laughs> อีแมบ มึงแมบซัวตายหรือถือ บ่เขา มึงแมบซัวตาย คนเหยียบ คนก็จังไรจังไร
พูดเสร็จก่อนเนาะ ไป ไปพี่น้อง
ได้มาสองตัวปลาสอดปลาดุกปลาดุกปลาดุกพัน
สองตัวเด้อพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกอืมโอ้ยปลาดุกปลาดุกหน้าปลาดุกมัน
บ่ เออปลาดุกนะบ่หากิน บ่หากินของของเรา <laughs> บ่หากินของเราด้วยนี่ เมื่อกี้นี่บ่เมนช่อนบ่ เดี๋ยววัน แดงวันเสาร์เสาร์วันอาทิตย์ มาอยู่สะดุ้ง
โอ้พอดีดอกปลาดุก มันนี่มันมีปูงานพี่น้องเอ้ย หาปลาตอนเย็นมานี่
อย่าบอกนะต้ม ต้มสามชั่วโมงกับบ่เปื่อย คือไปไปเอาไปจกเอาในหูต้มสามชั่วโมงกับบ่เปื่อย
ปลาดุกหน้าพี่น้อง ปลาดุกหน้าเป็นปลาดุกพันนะ เราเรียกอีกเนาะ
โอเค
ดีๆเป็นดูฟองเลยด้วย อืม
จักรยานคนจนเอาเอาไปขาม
ต่อยก็
เดี๋ยวเอาเงียงมันออก
เฮ้ยมา